ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชมวันสุดท้ายนะครับที่เราจะอยู่เมืองจีน ตอนนี้เราก็ นั่งรถไฟ ไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปดู สินค้าอีกที่เมืองหนึ่งนะ บรรยากาศที่เราไปชนบทนะครับ ก็จะเป็นแบบ เกษตรกรรมซะส่วนใหญ่เนาะอันนี้ที่ที่ประเทศจีนนะครับ ริมทางเนี่ยส่วนใหญ่นะ จะเป็นเกษตรกรรมถ้าอยู่นอกเมือง นะครับถ้าอยู่นอกเมืองนะ จะทำเกษตรกรรมกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่มันสวยงามดี นะครับ แทบไม่น่าเชื่อว่าที่จีนนะครับที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมนะครับรอยต่อระหว่างเมืองเขาจะเป็นเกษตรกรรมให้เรา ได้เห็นความชุ่มชื่นความเขียวขจีของประเทศจีนอยู่บ้างนะครับ ซึ่งตอนที่เรามาเนี่ย เป็นหน้าร้อนแล้วก็มีฝนตกบ้างประปรายนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่มีน้ำ การเกษตรเขานะครับมีน้ำขังตลอดในการทำเกษตรทำข้าว คิดว่าน่าจะปลูกข้าวนะครับเขียวๆเขามีน้ำนะครับมีน้ำ ใช้ในการทำการเกษตรตลอด และแล้วเราก็ เข้ามายัง ตัวเมืองของเซี่ยงไฮ้แล้วนะครับ <coughs> หลังจากที่เรา ออกไป นอกเมืองเซี่ยงไฮ้มานะครับ ซึ่งก็จะเป็น เมืองอีกเมืองหนึ่งนะฮะใช้เวลาเดินทางประมาณสองหรือสามชั่วโมงเนาะ ครับตอนนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็เดินทาง เข้ามายังตัวเมืองเซี่ยงไฮ้ นะครับ ตอนนี้เรานั่งอยู่ในขบวนรถไฟ นะครับ ตอนนี้คือรถไฟเนี่ยกำลังจะ เข้าจอดที่ชานชาลานะครับ สังเกตว่าเขาจะเริ่มขับช้าๆลง นะ ใน ช่องรถไฟหรือทางรถไฟเนี่ยเขาจะทำกำแพงขึ้นมาเห็นไหมครับขาวๆนะครับ แล้วก็ฝั่งตึกข้างนอกก็จะมีบรรยากาศที่สวยงาม อันนี้ใกล้จะจอดสถานีแล้วนะครับ เรียบร้อยมาถึงแล้วเราก็เตรียม กระเป๋าเตรียมสัมภาระ เพื่อที่จะลง จากรถไฟฟ้า ของเขานะครับ แต่นี่ไม่ใช่ไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ไฟฟ้าความเร็วปานกลางนะครับ ซึ่งก็ร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกัน เราอยู่ที่สถานีแล้ว เพื่อที่จะ เข้าเช็คอินที่โรงแรมนะอันนี้ก็เดินออกมาแล้วก็มามองหาโรงแรมอยู่ นะครับเราก็เดินตาม จี พี เอส ไปเรื่อยนะครับ ใช้ จี พี เอส ที่ประเทศจีนนะครับ เพื่อที่จะ เดินทางไปที่โรงแรมของเรา นะครับ อันนี้สภาพบรรยากาศมันก็เหมือนกับตอนเย็นที่ ทุกคนนะครับออกมาเดินเที่ยวเดินเล่นกันนะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนเย็นๆนะ แสงไฟมันจะสวยงามมากนะครับที่นี่ สวยๆนะครับ เราก็เดินแล้วก็ชมบรรยากาศแล้วก็มองหาโรงแรมด้วยนะ ซึ่งมันจะอยู่อีก อีกตึกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนไป นะครับนี่มองหากันอยู่ ยังไม่เจอยังไม่เจอ อ่านี่ครับ นี่เราข้ามถนนมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นเหมือนทางเดิน นี่เป็นทางเดินเห็นไหมครับ โรงแรมใหญ่ๆเยอะแยะแถวนี้เต็มเลย สังเกตว่าจุดนี้นะครับคนจะเยอะมากเนื่องจากเป็นรอยต่อของสถานี รถไฟเห็นไหมครับหลายคนก็จะมีกระเป๋า มีสัมภาระ เรามาถึงแล้วครับ เขาเซนเขาคันทรีนะครับโรงแรมคันทรีของเรา หลังจากเดินหาอยู่เห็นไหมตอนนี้ก็มืดแล้วนะ <laughs> จากจุดที่เราลงรถไฟเดินมาประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อ นะครับไปติดต่อไปเช็คอินเราจะนอนที่นี่กันคืนหนึ่งนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าอ่าเราจะยังได้เที่ยวอยู่ อีกวันหนึ่งเพราะว่าเราขึ้นเครื่องตอน กลางคืนเนาะนะครับ นี่ เราก็ เช่นเคยครับนั่งรถไฟใต้ดิน นะครับแล้วก็มาโผล่ สักที่ที่หนึ่ง จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว กลางคืนของ หลายๆคนเหมือนกัน นะครับ แหล่งท่องเที่ยวเหมือนเอ่อ คล้ายๆกับ สตรีทฟู้ดนะครับแต่ว่าเขาจะทำเป็นฟู้ดที่อยู่ในห้อง ในอาคารนะครับ นี่คนคึกคักเยอะแยะ คนเยอะครับ เราเดินมาเราก็มาสะดุดกับ ห้างห้างนี้ ถือว่าทำได้ สวยเก๋ไก๋ เหมือนเป็นนวัตกรรม
ครับเราก็เดินมา ในแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งคนก็เยอะพอสมควรนะครับนี่ โอ้คนเยอะเลย
ตอนนี้เราก็ได้ร้านอาหารมื้อเย็นของเราแล้วนะครับ หลังจากที่เดินหามานานครับ เป็นร้าน ปิ้งย่างหม่าล่านะครับ ซึ่ง ถือว่าเด็ดนะครับ เราก็จะสั่งจิ้มนะครับ ทางโทรศัพท์แล้วเขาก็เอามาส่ง ครับตอนแรกเราก็ปิ้งไม่เป็นหรอกนะก็จะมีเจ้าหน้าที่เขามาทำให้เรานะครับ เพียงแค่หยิบอาหารนะ วางลงนะฮะแล้วก็รอมันสุก ไอ้เราก็สั่งกบมาลองดูครับ เป็นกบหม่าล่าเนาะเขาก็ทำมาสวยงามนะ ลอกหนังหั่นหัว ตัดขาให้เราด้วยนะครับ นี่ ถือว่าอร่อยนะครับสำหรับมื้อนี้ โอ้โห กินไปอย่างเยอะเลย ตีนไก่ก็มีนะครับนี่ สั่งไปหลายชุดเหมือนกันครับ ร้านนี้วัยรุ่นเยอะด้วยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ร้านนี้วัยรุ่นเยอะ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จำหน่ายด้วยนะครับ และอีกอย่างปิดเที่ยงคืนเนาะ โอเคครับ ตอนนี้มาอีกเช้าวันหนึ่งฮะ ตอนเช้าเราก็ ไปทานกาแฟกันนะครับ ซึ่งที่เราจะไปวันนี้ก็คือ Starbucks เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งอยู่ในนครเซี่ยงไฮ้นี่เองนะครับ ด้วยความที่เป็นสาขาใหญ่นะครับ ที่เซี่ยงไฮ้ประกอบกับเรามาตรงกับวันหยุดพอดีคือวันอาทิตย์นะครับ คนก็จะเยอะมาก เห็นไหมครับ เขาก็จะมีเครื่อง กวนเครื่องผลิตเมล็ดกาแฟ อยู่ในนี้เลยนะครับ คือคุณมาทานกาแฟ Starbucks คุณก็ได้เห็นเครื่องจักร กำลังทำงานนะครับ ในการคั่วในการบดในการทำเมล็ดนะครับเห็นไหมครับ คนเยอะมากเลยแทบจะไม่มีที่นั่งเลยนะ เนี่ยเรามานี่ขนาดเรามา เกือบเที่ยงนะครับเนี่ย คนยังเยอะเลยเห็นไหมครับนี่แพคเกจจิ้งในการบรรจุ ถุง ของเมล็ดกาแฟ Starbucks นะครับ อ่า เราก็เดิน ขึ้นไปชั้นสอง อันนี้เขาจำลองเทคโนโลยีนะครับ เครื่องจักรของเขา นะครับ นี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ สวยงาม ขึ้นชั้นสองครับ ลองดูครับผู้ชม เต็มเลยครับ เครื่องดื่มมีทุกชนิดครับ แอลกอฮอล์ก็มี นี่ถุงกาแฟ เห็นไหมครับ แล้วก็มีเครื่องคั่ว เครื่องบด อ่า เราทานกาแฟกันสักพักหนึ่งนะครับ เราก็นั่ง รถไปที่ห้างสักห้างหนึ่งนะครับ แล้วห้างตรงนั้นอ่ะ ด้านหลังเขาจะมีแม่น้ำ ตอนนี้เรายืนอยู่หลังห้างนะครับ จะเป็นแม่น้ำมีเรือขับผ่านมานะครับ ลองสังเกตดูว่าขนาดบ้านเขาอุตสาหกรรมเยอะน้ำเขายังสะอาดเลย เห็นไหมครับ น้ำสะอาดนะ นี่ขนาดอุตสาหกรรมหนักนะครับ บ้านเขาสะอาดรักษาสภาพแวดล้อมดีมาก แล้วสองฝั่งคลองคุณจะสังเกตว่าเขาจะมีต้นไม้ส่วนใหญ่นะครับ ได้ความร่มรื่นได้ความเขียวขจีทุกคนก็จะมาพักผ่อนกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมตึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไฮไลท์นะครับก็จะมีรูปเหมือนรูปหมานะครับ ยืนแล้วคนก็จะมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันนะฮะ นะครับ ไฮไลท์อย่างหนึ่งคือต้นไม้เห็นไหมครับที่อยู่บนขาเสาเหล็กเสาปูนต่างๆนะครับ มีเยอะมาก น่าจะมีถึงพันต้นแหละนะครับ เราก็นั่งชมบรรยากาศตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับนะให้ชมบรรยากาศนี่สวยงามครับ อุณหภูมิก็ประมาณ สามสิบ องศา แล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในร้านนะเข้ามาข้างในห้างนะครับ เพื่อมาซื้อชาไปฝากนะครับและนี่ก็เจ้าหน้าที่เขากำลังรินชาให้ชิมอยู่นะครับ เป็นชาอูหลงนะครับ วิธีการชงวิธีการชิมนะครับ ก็ถือว่าประสบการณ์ดีนะครับ ชาเขาอร่อยมากนะครับ นั่นเนี่ยติดใจเลยครับ เราก็ซื้อฝากกลับมาบ้านด้วยครับ เอามาไว้ชงชิมกัน อืม โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลากลับประเทศไทยแล้วนะครับ ท่านผู้ชม นี่ ได้เวลาแล้วประมาณสองทุ่มนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังออกไปสู่รันเวย์